สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Racing Master เนี่ยทุกคนดูโอ้โห อยู่กับแบบว่านักศึกษานะครับแบบรวยเกิน โอเคครับ ตอนนี้เรา ก็ได้แลมโบมานะครับ วันนี้เป็นเขา เช็คอินแล้วก็ได้แลมโบมานะครับ แล้วก็ผมได้ลองเล่นมานิดหนึ่งแล้วเนี่ยทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันไปขับรถเล่นนอกเมืองยังไงนะครับ ผมวันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ รู้ว่ามันยังไม่มีก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่รู้สึกว่าเป็นของประเทศจีนหรืออะไรนี่แหละเขามีแล้วนะครับของจีนนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปแข่งรถกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าเล่นยังไม่เป็นก็ขออภัยด้วย Season Manual นี่คืออะไรอ่ะ นี่ก็จะมี mission แล้วก็มีอีเวนต์อะไรให้เราทำนะครับ โอเค นี่เราจะลองสุ่ม random ไปนะครับว่าเราจะได้รถอะไร รถ standard โอ้โห โอเค มาด้านะฮะ แต่รู้สึกว่า ผมยังไม่ได้อันนี้เลยนะครับทุกคน แต่งรถเลยหรือเปล่า คันนี้แต่งเต็มหรือยังไม่แน่ใจนะครับ มาครับผม ฟรีฟรีฟรี งั้นผมจะเล่นเป็นมุมมองนี้นะครับโอ้โหดูแต่ละคันดิแต่งอย่างเยอะ แล้วรถผมแม่งยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบมุมมองนี้หรือเปล่าครับ มันจะปวดหัวหรือเปล่า แต่ผมน่าจะชอบมุมมองนี้มากกว่านะครับ โอ้โหรถเราอันดับที่5เลยเหรอเนี่ย สุดยอด ไม่รู้ว่าเราจะสามารถนี้ได้หรือเปล่านะฮะ เฮ้ย โอ้โหอันดับที่6สุดท้าย น้องๆ รถพี่ไม่แรงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือแต่ละคันนี่เขาเป็นรถอะไรก็ไม่รู้นะฮะทุกคน แรงเกิน ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่3นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้รถเขาแรงเกินน่ะทุกคน เราได้แต่แบบว่ากินทางโค้งอย่างเดียวเลยนะดูดิ เฮ้ยได้อยู่โอเค ตอนนี้เรามาที่1เลยเว้ย เอาเรื่องโอ้โหที่2นี่แหละกินทางโค้งอย่างเดียวนะครับตอนนี้เราอ่ะ นี่เป็นไง โอ้ย ที่3อีกแล้วนะครับรถไม่แรงพอ โหที่4เจริญละเจริญละ ที่4ครับน้องๆอะไรวะเนี่ย อุตส่าห์นำมาแบบว่าที่1นะครับ ผมว่ารถเราไม่แรงแน่นอนเลยอ่ะ โอ้เต้นแบบเท่เลยนะ เราจะ1ใน3อยู่แล้วเชีย อันนี้เป็น Mazda MX-5 นะครับ ท็อป 10,000 โอเคไม่เป็นไรครับเรามีรอบต่อไป ให้ตายเถอะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู mission กันว่า มีอะไรให้เราทำอีกโอเค ไปต่อนะครับทุกคนก็อันนี้มันจะเป็นสุ่มว่าเราจะเล่นรถอะไรนะครับเฮ้ยรู้สึกว่าเราจะได้เล่นแลมโบแล้วนี่ นี่ครับเราได้เล่นแลมโบแล้วนะครับน้องๆโอเค แลมโบกินี่ แอสตันมาตินนะครับรู้สึกว่าเขาจะเล่นอันนี้เยอะเหมือนกันนะแล้วก็แลมโบกินี่นะครับ นี่ครับโอ้โหยังไงอย่างเฟี้ยว เร่งเครื่องไหมครับปึ๊บ let's go โอ้ยอย่างแรงครับอันนี้อย่างแรง อันนี้แลมโบอย่างแรงครับน้องๆ เฮ้ย อันนี้ก็อยู่การที่เราควบคุมแล้วแหละแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรานำมาแล้วนะ นี่ครับรถแรงแม่งมันเห็นผลแบบนี้นี่เอง โอ้ย ทางไม่ยังโหดเลยว่ะโค้งยังเยอะนะครับ แรงจัดแรงจัด ปึ๊บ ถือว่าได้อยู่นะครับน้องๆ นี่ครับอันนี้คือมุมมองนี้นะทุกคน ผมขอเล่นมุมมองนี้ดีกว่า ไม่ถนัดว่ะจริงๆ แต่รู้สึกว่าแลมโบแม่งอย่างแคบอ่ะเฮ้ยตอนนี้เรานำเขามาอย่างเยอะเลยนะครับ โอ้ยเป็นไง ปึ้มโอ้โหเอาเรื่องชนะแล้วนะครับผม ที่หนึ่ง นี่เป็นไงโอ้โหน้อง มีนานะครับน้องมีนาแข่งรถนะครับ <laughs> แบบเด็กนักเรียนเพิ่งเลิกเรียนมาวันนี้ปะ มีสนามโอเคถือว่าทางตรงเยอะอยู่ โอ้ด้วยครับมีแท็กซี่ด้วยนะครับผม นิสสันโอ้โหมีแต่คนเล่นนิสสัน GTR นะ370นะครับ ไปครับหุย ดูว่าออดี้เราจะคว้าเส้นชัย <laughs> คว้าแชมป์มันได้หรือเปล่าเนี่ยครับ หุย หุยไม่ได้ละ ไม่ได้ละแบบนี้ สนามนี้แม่งไม่เคยเล่นว่ะทุกคน สนามนี้แม่งไม่เคยเล่นด้วยจริงๆ โหไม่ได้ว่ะ ที่5โอ้โห เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยทุกคน มาว่ะมาว่ะโอเค ที่3ที่4รู้สึกว่าเราจะชนะได้เขาแค่โค้งนะครับ อุ้ยรถแม่งแรงจังวะ เฮ้ยมาว่ะที่3ที่3ครับที่3มาเว้ย ไปครับน้องๆ เหมือนเราจะได้แค่เขากับแค่ เส้นโค้งอย่างเดียวเลยอ่ะ นี่แหละนี่แหละ โอ้โห เฉียดนะครับน้องๆที่3ที่3ยังดี1ใน3นะครับ โอเค เรียบร้อยครับน้องๆอันนี้คือแมปผมยังไม่เคยเล่นเลยนะแมปเนี้ย น้องมีนา อูแท็กซี่อ๋อมีแต่ EZ 350นี่หว่าไอ้370นะครับ สองคันเลยแสดงว่าแรงนะครับนิสสัน เรามาออดี้มาจากไหนไม่รู้นะครับรถสปอร์ต โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันครับตอนนี้เรามี42ดอกเลยนะเว้ย เปิดสัก10อันแล้วกัน โอเคเปิดทีเดียวเลย10คันนะครับ เหมือนเราจะได้แค่เขากับแค่ เส้นโค้งอย่างเดียวเลยอ่ะ นี่แหละนี่แหละ โอ้โห เฉียดนะครับน้องๆที่3ที่3ยังดี1ใน3นะครับ โอเค เรียบร้อยครับน้องๆอันนี้คือแมปผมยังไม่เคยเล่นเลยนะแมปเนี้ย น้องมีนา อูแท็กซี่อ๋อมีแต่ EZ 350นี่หว่าไอ้370นะครับ สองคันเลยแสดงว่าแรงนะครับนิสสัน เรามาออดี้มาจากไหนไม่รู้นะครับรถสปอร์ต โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันครับตอนนี้เรามี42ดอกเลยนะเว้ย เปิดสัก10อันแล้วกัน โอเคเปิดทีเดียวเลย10คันนะครับ บึ้ม โอเคครับเราได้ Audi S5 RT อันนี้เราได้แล้วนะครับเอ้ย นี่ Ford โอ้โหมีแต่ได้รถอะไรไม่รู้นะครับเอ้ย Audi อีกแล้ว Honda อันนี้ Civic อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ได้คันรถใหม่หรือเปล่าวะ อันนี้ไม่เคยได้นะครับ อันนี้รถได้รถคันใหม่มาเว้ย นี่โอ้โหเป็นไง อันนี้ BM ป่าวะ เชด BM 3ซีรีส์นะครับ ของแรไม่ได้อะไรอีกอ่ะ Ford เหรอ ซูบารุนี่หว่าทุกคน ดิสันโอเค อุ้ยเราได้รถมา2คันนะครับ3คันดิ แบบว่าที่เรายังไม่มีนะ เอาเรื่องโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเกรด Lamborghini เราดีกว่านะครับ มา ECU อ๋อตอนนี้เรายังไม่เคย อัปเกรดเลยนี่หว่าโอเค เรา modify เครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ นี่แม็กไปแล้ว นี้ไม่พอนะครับไม่พอป่าวะนี่ครับจัดให้เต็มเหลือยาง เรียบร้อยครับ สุดทุกดอก customer อันนี้เรายัง แต่งไม่ได้นะครับ นี่โอเค เรียบร้อยนะครับเราอัปเกรดรถมาที่เรียบร้อยนะครับแต่เรายังแต่งสีอะไรไม่ได้เลยอะไม่รู้ต้องทำยังไงนะ โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปแต่งรถคันอื่นด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม Racing Master นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ